ฟาวไปหนึ่งรอบครับสำหรับบอลนครนายกครับของศรีนครินทร์ครับ เอาละครับ ความตื่นเต้นความระทึกใจครับท่านผู้ชมทุกท่าน คู่นี้ครับ พร้อมแล้ว ออกไปครับแบบนี้ครับออกไปแบบนี้ไม่มีฟาวเอาละเว้ยเอาละวาคู่นี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับอ๋องอ๋องกับแอร์ครับเอาละเว้ยเอาละวาคู่นี้มองซ้ายหรือมองขวาเซลติโก้แดงอ๋องอ๋องศรีนครินทร์ครับกับวิกเตอร์แอร์นนทบุรียังอยู่นำอยู่แล้วครับแอร์นนทบุรียังนำอยู่แอร์นนทบุรีจะหนีได้แล้วบอกกันไหมอ๋องศรีนครินทร์จะตามทันหรือไม่ทันทันไม่ทันแอร์หนีอ๋องตาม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 แอร์นนทบุรีเข้าเส้นชัย เอ็มเอกชาติครับแอร์นนทบุรีครับ เข้าเส้นชัยครับคู่ชิงเงินรางวัลพิเศษครับ สุดทางรักเอกชาติจันทบุรี เอาครับโอ้โหยินดีครับยินดีด้วยฮะ แล้วก็ให้กำลังใจกับพี่เอท่าใหม่ครับแล้วก็ช่างอ๋องเมืองตราดครับ